นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงศาสนาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา เที่ยววัดห้ามพลาด เมืองโคราชสายบุญ ท่องเที่ยว 8 วัด ที่วัดบึงพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายสถิต สิทธิมณีวรรณ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมากล่าวรายงาน ตามที่จังหวัดนครราชสีมาได้มีโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยววัดในเขตเมืองนครราชสีมา โดยพิจารณาคัดเลือกวัดที่ผ่านหลักเกณฑ์ และข้อกำหนด เพื่อเป็นวัดนำร่องในการท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรม ของจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 8 วัด คือวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร วัดบึงพระอารามหลวง วัดพายัพ วัดอีสาน วัดศาลาลอย วัดสระแก้ว วัดหมื่นไวย และวัดป่าสารวัน ซึ่งแต่ละวัดมีประวัติความเป็นมาที่สำคัญ โดยแต่ละวัดสร้างพร้อมกับการสร้างเมืองนครราชสีมา จึงเป็นวัดเก่าแก่ที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนา วัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้ จึงมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นให้ผู้คนในชุมชน เกิดจิตสำนึกถึงความรับผิดชอบดูแลและส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชน ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวเองก็มีจิตผูกพันกับศาสนา ผ่านความประทับใจที่ได้จากการท่องเที่ยว จนทำให้วัดกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางมาท่องเที่ยวตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังเป็นแรงกระตุ้นสำคัญที่ทำให้เกิดศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติได้ลงทะเบียนร่วมงานโดยสแกนผ่าน QR Code สแกนแผนที่และข้อมูลที่สำคัญของวัด ในการเที่ยวชมวัดโดยสแกนผ่าน QR Code บูชาดอกไม้ธูปเทียนสำหรับเวียนเทียน โดยสแกนบูชาผ่าน QR Code ตามนโยบายโคราชสังคมไร้เงินสด โคราช Cashless Society ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้นำผู้ร่วมพิธี ถวายเทียนพรรษา พร้อมผ้าป่ามหากุศล และร่วมพิธีเวียนเทียนเพื่อถวายพุทธบูชา รวมทั้งถวายผ้าห่มพระเจดีย์วัดบึงพระอารามหลวง จากนั้นปล่อยขบวนหัวหน้าส่วนราชการจำนวน 7 สาย สายที่ 1 วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารนำโดย นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สายที่ 2 วัดศาลาลอย นำโดยนายภูมิสิทธิ์วังคีรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สายที่ 3 วัดพายัพ พระอารามหลวง นำโดยนายชูศักดิ์ชุนเกาะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สายที่ 4 วัดสระแก้ว นำโดยนายชรินทร์ทองสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สายที่ 5 วัดอีสาน นำโดยนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สายที่ 6 วัดหมื่นวัย นำโดยนางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และสายที่ 7 วัดป่าสารวัน นำโดยนายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ปราโมท ฐิติวงศ์ฤทธิ์ สวท.นครราชสีมา รายงาน